ประเทศไทยโชคดีแค่ไหนทำไมประเทศไทยเป็นคน ชอบอวด ใส่โน่นใส่นี่เราต้องอวดสิทำไมเราถึงจะไม่อวดล่ะในเมื่อเราไม่เคยเป็นทาสใครทำไมคนไทยถึงมีความสุขก็แต่งตัวอวดกัน เพราะว่าเราภูมิใจอะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเรา มีความสวยงามไปที่ตั้งแล้วกูจะอวดแล้วทำไมกูไม่ได้เอาของใครมาอวดเฮ้ยมันผิดตรงไหนกูไม่ได้ไปเป็นโกงใครมาอวด นิสัยขี้อวดของคนไทยเป็นนิสัยที่เพราะว่าคนไทยเนี่ย มีความสุขพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย มีความสุข ไม่ค่อยจะมีเรื่องร้ายอะไร แผ่นดินก็อุดมสมบูรณ์ และก็เราก็อวดความเป็นตัวของตัวเราเองผิดตรงไหนไม่ทราบ ใครว่าคนไทยขี้อวดเออก็อวดดิกูไม่เคยไปได้ใครนี่กูเอาของกูมาอวดแล้วมันผิดตรงไหนวะ เพราะประเทศไทยนะเป็นประเทศที่โชคดีที่สุดประเทศอื่นมันอวดไม่ได้ไง เพราะมันไม่มีความสุขที่จะอวดเพราะนั้นเรามีความสุขเราจะอวดสักอย่างมันที่ใส่แหวนเอาไปเลยใส่ไปอวดเจ้าบ้านเลย บ่ออันนี้นะงามกลิ่นบ่เสี่ยงล้อมด้วยมิกซ์ไฟนี่ก็กูไม่เคยเป็นทาสเป็นนี่ใครกูมีความสุขอ่ะเอาเป็นไรเนี่ยเป็นไรเปล่ากูอวดไม่ได้มาว่ากูขี้อวด เออตลกนะ อวดกะมีก็ต้องอวดกะควรไม่อวดก็อวดแหวนไปเลยเจ้า เรามีความสุขคนไทยเป็นคนที่มีความสุขเพราะนั้นคนไทยถึงขี้อวด เราโชว์ตัวเราอะคุณเข้าใจไหม เออกูไม่ได้ไปไปเอาของวัฒนธรรมใหม่มาอวดแล้วเงินก็เงินกูกูอยู่อวดแล้วนี่ไอ้หามันคิดตรงไหนไผมาว่าคนไทยขี้อวด ก็กูมีอวดกูก็ต้องอวดกะเอออย่ามาสึงเติงไอ้คนที่ว่าเจ้าบ้านนี่นะมันต้องดีเนอะ อวดเลยป้าแม่พี่น้องบ่อจอนสัน สู่คำมีความสุขมาว่าคนอื่น อืมนี่ก็จะแบะปากใส่หินแหละ อาหารกันระดับโลกอร่อยหากินง่ายราคาถูกคุณเราไปอยู่ต่างประเทศพวกแป้งไปจะตาย ต้องอย่างนักไปญี่ปุ่นนี่ปะ จางแต่เจอเหอะแป้งจะตายมีหั่นมีซอสอยู่อย่างเดียวไอ้โชยุกับวาซาบิเนี่ย กับอันวาซาบิเหียหน่อย พริกก็มีเหียเอะล้ำที่ไหน เรื่องอะไรเรามีวัฒนธรรมเป็นของเราทุเรียนเราก็ล้ำ นั่นก่อนวันนี้ฟาดไปสองแกนก้านยาว <laughs> มีความสุขอาหารก็อุดมสมบูรณ์คนไทยเฮาก็แน่แฮกอย่างคนไทยเราชอบยิ้ม ยิ้มมีสองอย่างยิ้ม ก็อวดแล้วก็ก็อิจฉามันเห็นน้อยเนี่ยแล้วเสร็จแล้วกูก็มาเที่ยวเห็นน้อยอ่ะมันน่าฮักพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยใครว่าคนไทยขี้อิจฉา อิจฉาแล้วพิษตรงไหนไปหนักหัวไผ่ใครอิจฉาอ่ะทำไมทำโมเออ ความชอบไปสน